วิธีเลี้ยงจุลินทรีย์ง่ายๆนะคะ มีแค่ไข่แดงหนึ่งฟองนะจ๊ะ ในนี้เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วพอ หยอดไข่แดงลงไปเลย นี่ ใส่ไข่แดงลงไปแล้วเราก็เขย่านะคะ เมื่อไข่แดงเขย่ารวมกับจุลินทรีย์แล้ว เราก็เติมน้ำลงไปจ้า นี่เป็นแทงน้ำฝนยักษ์นะคะ ที่เราจะเอาน้ำเขา นี่เป็นน้ำฝนนะคะ ที่แคทเปิดแทงเมื่อสักครู่ เติมลงไป อันนี้เราเลี้ยงหัวเชื้อไว้ด้วยไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ เลี้ยงให้เขาเน่าแล้วเราค่อยเอาไปเลี้ยงเชื้อขยายเชื้อต่อค่ะ เติมแค่นี้พอนะจ๊ะ ปริมาณน้ำจะอยู่แค่นี้นะจ๊ะ เติมน้ำเสร็จแล้วก็หามุมวางไว้ให้โดนแดดบางช่วงจ้ะ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะคะ การทำอาหารเลี้ยงหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรแดงม่วง Red-K นะคะ อันนี้ยังไม่ได้เติมชูรสนะจ๊ะทุกคน เพียงแต่ว่าหัวเชื้อมันเหลือน้อยไง เหลือประมาณ 1 ข้อนิ้วนะคะ แคทก็เอาไข่แดงมาเลี้ยงเขาไว้ก่อน เมื่อมันเริ่มมีแก๊สเริ่มเน่า เราสามารถนำไปเป็นอาหารขยายเชื้อแดง Red-K นะคะ ที่แคททำไว้ อันนี้เป็นหัวเชื้อเข้มข้น อายุ 1 ปี เหลือไว้เพียง 1 ขวดนะคะ แดงม่วง Red-K นะคะ ก้นเขาจะเป็นตะกอนที่สีม่วงนะ สีแดงอมม่วงสวยมาก เมื่อครู่เพิ่งเขย่า สีที่ก้นขวดเขาจะสวยสวยสีเข้มนะคะ นี่ก็เป็นหัวเชื้ออายุ 1 ปีของแดงม่วง Red-K นะคะ แคทก็เหลือไว้เพียง 1 ขวด แล้วก็หมั่นขยายหัวเชื้อนะจ๊ะ ชุดนี้ก็จะเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อของขวดเล็กนี้นะคะ ก็จะทำการขยายต่อไปเรื่อยๆ ความจริงแคทก็ขยายเพิ่มเติมเรื่อยๆ แล้วแหละ มันก็จะมีสีที่จะออกไปทางเขียวบ้างนะคะ อันนี้ก็อายุครบ 1 เดือน อันนี้อายุครบ 2 เดือนนะคะ ส่วนหัวเชื้อนี้ อายุ 1 ปีค่ะ